สวัสดีครับ ฟาร์ม เกษตรครับ วันนี้ผมมาอยู่ที่ตลาดของช้างลานดินนะครับ อำเภอวัดโบสถ์จังหวัดพิษณุโลกครับ วันนี้ผมพา มาชมควายแม่ลูกกันนะครับ ลองไปสอบถามราคาควายดูครับ
นี่ครับ
เท่าไหร่ครับคู่นี้
ไหน
เนี่ยฮะ
คู่นี้เหรอ
ครับผม
คู่นี้49,000
49,000แม่ลูกนะครับ
ทำแม่ลูกลูกตัวเมีย
ครับลูกตัว
เมีย
เมียนะฮะอ๋อนี่ครับ49,000ราคาก็ต่อรองได้นะครับเนาะ
ตกลงกันได้
ครับความสูง ประมาณ130ครับ นี่ครับ49,000นะครับ ราคาต่อรองได้ครับ ลูกเพศเมียครับลูกก็สูงประมาณ110ครับ10บวกนิดๆนะครับ แม่ก็ถือว่า30นิดๆครับ30บวก นะครับ ก็ถือว่าสวยครับแม่นี้
8,500 20,000เนี่ยไอ้
อันนี้แม่เดียว
ไม่ลูกเหมือนกัน
ถ้า เอาแม่ลูกถ้าเป็นแม่เดียวครับแยกขาย
แยกแม่มันตัวเดียว28,000
อ๋อนี่ครับ ถ้าซื้อแม่อย่างเดียวนะครับ28,000นะครับ นี่นะครับ28,000เนาะ ครับ28,000ราคาร้องนะครับแม่เดียวนะครับถ้าแยกแม่ขาย
ลูกมันตัวนี้
แต่ก็มีลูกอยู่ครับ ถ้า ซื้อ
แม่ลูก30,000กว่า
แม่ลูกก็30,000กว่า
39,000
ถ้าซื้อคู่แม่ลูกนะครับ39,000ถ้าซื้อแยกแม่อย่างเดียวครับ28,000นะครับแม่
แม่นี่มา
ก็ประมาณ130บวกนิดๆครับ ลูกก็เป็นเพศเมียนะครับผิวสวยครับลูก ผิวสวยครับ ลูกเพศ ตัวเมียนะครับ ถ้า แยกแม่ก็28,000ครับ เข้ามาสอบถามกันได้ครับราคาก็ต่อรองกันได้ครับ ครับนี่ก็เป็นควายขุนตัวผู้นะครับ ถือว่าอ้วนครับก็ทำการซื้อขายเรียบร้อยนะฮะ ก็ซื้อขายก็เตรียมขึ้นรถกลับครับ ครับก็มาดูควายโครงแม่นะครับ ควายโครงแม่ชุดนี้นะครับ5ตัว ครับควายโครงแม่5ตัวนะครับราคาร้องอยู่ที่ 32,000 นะครับ ความสูง130ไปปลายนะครับ
ได้ลูก
ควายโค้งนะครับ
40,000ได้ลูก
นี่ครับควายโค้ง5 ตัวนะครับ
หรือว่าจะเอาแม่มาใส่นี่ก็ได้รายละ 32,500
ขายหมอนี่เล็ก
หกตัว
ขายหมอนี่เล็ก นี่อยากเข้าไปประเทศนอก
นี่ครับควายโค้ง
นะหกตัว ตัวละ 32,500
ถือว่าโค้งใหญ่ครับ ราคาร้อง 32,000 ครับ แข้งขาดีนะครับ
ครับผม โอ้ ไปดูเลย
นะครับเป็น
ไปเลยไปเลย
ควายโค้งครับที่
เดี๋ยวผมค่ายกว่าอยู่เด้อ
ควายที่มีอายุนะครับนำไปเข้าขุนได้ ครับแข้งขาดีครับ
เอาไหมลุง
ควายโครงตัวเมียนะครับ
เนาะ ทันไม่ได้
เขาว่าควายที่
บ่มีค่ารถ
เป็นควายโครง ผิวเกลี้ยงผิวดำนะครับจะ
ตัวนี้นะใส่ ตัวนั้น
เลี้ยงอ้วนง่ายครับตัวเมีย เท่าที่สอบถามคนที่ เลี้ยงขุนควายตัวเมียนะครับเขาว่า
เบิ้งซี่เฮาด้วยเอาซี่เฮามาพ่น
ผิวขึ้นเงานะครับ ดำๆนะฮะผิวดำขึ้นเงา
ตัวไหนอ่ะ
ควายโค้งนะฮะ
นี่
ก็ผิวแบบนี้ก็เลี้ยงขึ้นง่ายอ้วนง่ายครับ
ตัวอะไรพ่นตัวอะไร
ตัวอะไร
เท่ากับ
ขอไก่ขอไข่ขอขวดหรือ
เอาอันนี้ซื้อแล้วนะฮะ
ปึ๊บ
อันนี้ขายไปเท่าไหร่ฮะ
ขายไป33,000ครับ
33,000อ๋อนี่ครับ 33,000
ควายโครงครับไม่มีลูกครับ
ครับ ควายโครง เบอร์โทรเป็นเบอร์โทรเก่านะครับเนาะ
เบอร์โทรเก่าครับ
ครับ นี่ครับ 33,000
66,000ครับ2ตัว66,000
20,000นี่ครับก็คนซื้อไปแล้วครับ
เอาเหลือ3เหลือ4
ก็ 66,000นะครับคู่
จับมาจับมา
ซื้อไปแล้วครับไป ขุนต่อครับ นี่ครับก็เหลืออยู่3ตัว นะฮะ
ไอ้ลุง แกรถไหนแล้ว
ไม่มียังไม่มีรถ
แต่ฉันได้รถ
ถ้าใครมีหญ้าดีๆครับน่าจะอ้วนง่ายครับขึ้นง่าย
แล้วก็เต่า
ประมาณนี้เลยนะครับ ครับก็มาชม
หมื่นกว่านะ พี่หวาน
ควายแม่ลูกคู่นี้นะครับ
นั่นนะป้าเออลุง
ก็
ตัวเมียเขาจะเอาตัวเมีย
คนซื้อได้ซื้อแต่แม่ไปนะครับ
เออ
ไม่เอาลูกนะครับ ลูกแยกขายต่างหากนะฮะ
เดี๋ยวจะแหงดังให้นะลุง
นี่ครับ ความสูงแม่อยู่ประมาณ130นะครับ
เอาเงินมาเท่าไหร่อะ120,000เหรอ
แล้วก็ถือว่าเป็นควายติดเนื้อครับ ผิวแม่ก็สวย
120,000
ลักษณะดีเขาดีครับ
เงินมา120,000ก็ซื้อไป62,000
สะโพกใหญ่ครับกว้าง
ก็เหลือ 58,000
ราคาขายไปแล้วนะครับราคาขายเฉพาะแม่ครับ
เอาสี่ตัวเลย
35,000 นะครับ
เนี่ย1 2 3 4เออ
ลูกอยู่ด้านนู้นนะครับ ก็ นี่ครับ ลูกก็แยกขายต่างหากนะครับ เฉพาะแม่ขายไปแล้วครับ 35,000 บาทครับ
34เลย
ผิวดีครับ เนื้อดี อายุยังโอเคนะครับ อายุยังดีอยู่ครับ ไปเป็นแม่ได้ต่อครับ
บายบายนี่นะ
ครับ ก็มาชมควาย ผู้คู่นี้นะครับ ควายผู้คู่นี้ก็ร้องอยู่ที่ 36,500 นะครับ ก็ ราคาต่อรองได้ครับ ควายติดเนื้อนะครับ 36,500 ครับ ความสูง 130 บวกนะครับ
เอาลูกไปด้วยไหมลุง
ครับแม่นี้มาดูควายแม่ครับ
13,000
ควายแม่เดี่ยวนะครับ ก็ ราคาร้องอยู่ที่ 35,000 ครับ
13,000
ควายแม่เดี่ยวคนนี้ก็ได้แยกขายลูกไปแล้วนะครับ เหลือแต่แม่ครับ 35,000 บาท ราคาร้องนะครับ ความสูงประมาณ 135 บวกนะครับ ตัวนี้ถือว่าโค้งใหญ่อยู่ครับ
ขาดทุนนะลุง
ถ้าผิวนี้นะครับ ซื้อไป เข้าขุนก็ถือว่าขึ้นไวครับ
ครับ
ควาย
ขอบคุณมาก
ผิวสวยครับ ถ้าไปเลี้ยงขายขุนนะครับ
คุณหลายๆ
ขึ้นง่ายฮะ
เดี๋ยว
ก็นู่นทางนู่นก็มาซื้อควายตัวเมียไปเข้าขุนกันนะครับ ตลาดอาทิตย์นี้ถือว่าคึกคักครับ ก็ ท่านใดขายไปก็จุงไปแล้วครับ นี่ครับ 36,500 นะครับ ควายขุนตัวผู้ ตัวนี้ราคาร้องอยู่ที่ 35,000 ครับ ราคาร้องนะครับ แยกขายลูกไปแล้วนะครับ
ลงไว้5,000
มาดูตัวผู้นี้ครับ
ลูกไม่มีแล้วลูกไม่มีแล้วแยก28
นะครับ 28,000นะครับ3ตัว ราคาร้องครับ นี่ครับก็ 28,000นะครับ ควายตัวผู้ครับสูงประมาณ120กว่าครับ120บวก 28,000ครับราคาร้อง ครับก็มาดูควายแม่เดี่ยวคู่นี้นะครับ ควายแม่เดี่ยวคู่นี้ขายไปที่ 36,000ครับ ขายไปแล้วนะครับส่วนใหญ่ก็ควายรุ่นนี้จะนำไปเข้าขุนนะครับขุนเป็นเนื้อนะฮะ ควายตัวเมียขุนเนื้อก็ส่งในประเทศครับถือว่าขายดีครับช่วงนี้ สอบถามพ่อค้าที่ซื้อควายตัวเมียนะครับ ควายตัวเมียช่วงนี้ไม่พอที่จะส่งเขียงนะครับ ควายขุนตัวเมียนะครับ คู่นี้ขายไปแล้วครับ 36,000นะครับ ก็ น่าจะไป ขุนต่อครับ ความสูงก็130บวกครับ ถือว่า ลักษณะดีครับ โค้งใหญ่สะโพกใหญ่ ถ้า นำไปเข้าขุนแล้วอ้วนครับน่าจะได้ราคาดีครับ เพราะว่าเขาเรียกควายโค้งนะครับควายแบบนี้ นะครับควายโค้งใหญ่หลังใหญ่ครับสะโพกใหญ่ แข้งขาดีครับก็ เหมาะครับกับการที่จะไป ทำเป็นเข้าขุนควายตัวเมียครับ ควายแบบนี้ถือว่าโอเคครับ 36,000นะครับราคาขาย ครับก็พามาชม ควายแม่ลูกนะครับก็กับควายแม่ครับที่ขายแยกกันครับ ควายที่ขายได้แล้วก็จะนำมามัดอยู่ ด้านหลังตลาดนะครับจะเป็นโซนนี้แล้ว ยาวไปนู่นนะครับ ก็ ทำการขายไปที่เรียบร้อยครับก็เอามามัดไว้ด้านหลังเพื่อรอเจ้าของย้ายออกครับ ถือเห็นนะครับจะพ่นสีแทบจะทุกตัวแล้วครับ ควายพ่นสีถือว่ามีเจ้าของนะฮะ นี่ครับ บางคนซื้อแม่เดี่ยวก็จะเป็นแบบนี้ครับ ถ้าซื้อแม่เดี่ยวนะครับ ก็จะตัวเดียว ถ้าซื้อแม่ลูกนะครับจะ เอามามัดอย่างนี้นะฮะ ถ้าใครซื้อคู่แม่ลูกครับก็จะเอาคู่แม่ลูกไปฮะ นี่ก็คู่แม่ลูกครับ ก็แล้วแต่ท่านใดชอบนะครับบางคนก็ชอบแม่เดียว บางคนก็ชอบลูกอย่างเดียวครับ บางท่านก็ซื้อทั้งแม่ทั้งลูกนะครับเอาไปคู่กัน นี่ครับประมาณนี้นะครับ ครับก็มาชมควาย แม่เดี่ยวสามแม่นะครับ ควายแม่เดี่ยวสามแม่นี้ร้องราคาอยู่ที่ 34,500 ครับราคาร้องนะฮะ ก็เป็นควายที่ติดท้องนะครับ ตัวนี้จะท้องอ่อนนะครับ ถ้าดูท้องก็ตัวนี้ก็ ถือว่าท้องแก่ครับ นี่ครับก็ ควาย 34,500 ครับเป็นควายแม่เดียวนะครับติดท้อง สามแม่ครับ นี่ครับ ก็ความสูง130ครับ30ก็นิดๆนะฮะ30ไม่มากนะครับ330บวกนิดๆครับ ตัวนี้ถือว่าท้องแก่แล้วครับ34,500ครับราคาต่อรองได้ครับ
ขายครับขายก็ว่า
เอาเบอร์โทรครับ
087
087ครับ
5
5
7 4 ตัว
7777
45
45นะครับชื่อครับ
เชียนครับ
พี่วิเชียนนะครับ ก็ถ้าใครจะมาตลาดของช้างก็โทรมาสอบถามได้นะครับเนาะ ก็มาขายทุกนัดป่ะครับพี่ ครับมาทุกนัดนะครับ ชื่อพี่เชียนนะครับก็โทรมาสอบถามกันได้ครับ ครับก็มาดูคู่แม่ลูกคู่นี้นะครับสองคู่ นะ ก็สองแม่สองลูกนะครับ
ได้เจ็ดเนี่ยได้แม่ละ
ลูกก็เป็นเพศผู้หมดนะครับสองตัว
พันก็เอาละมันมาไกลมาตั้งแต่ยะโสธรมาเนี่ยเบอร์หูยังไม่ได้ตัดเลย
นี่ครับ
ค่ารถเขาก็เอา700เขาได้มีเศษ300ผมก็ดีใจ
แม่ก็สูงอยู่ประมาณ130บวกนิดๆครับ
แม่มันเขาให้2,000แล้วจะเอา3,000
47,000แม่ลูกนะครับ
33,000
ก็
คนไม่มีค่ารถมาจากอีสานเลย
นี่ครับลูก สองลูกครับ ราคาร้องครับ 47,000
แม่มันก็ใหญ่ ยังใหญ่ก็นั่นก่อนนะแม่มันนะแม่เดียวนี่แหละใหญ่
ครับก็แม่สูงประมาณ 130 บวกนะครับ
เอาไปให้
ลูกก็อยู่ประมาณ100ครับ
เจ้าเดียวนะอันแม่นั้นลูกมันยังไม่ได้ขายให้มันลูกไปติดตัวนั้นอยู่
ลูกเพศผู้ครับทั้งคู่ นะครับคู่แม่ลูก
เอาไปทั้งแม่ทั้งลูกไปแล้วเอา
47,000ครับก็เบอร์โทรเดี๋ยวลงไว้ให้นะครับ
48,000 แล้วขอค่ารถ1,000
อะไรมายัง
ครับมาดูคู่แม่ลูกคู่นี้นะครับ
หวายรู้เลย สามตัว ตัวละ75แล้วก็ตัวละ 3,500
คู่แม่ลูกคู่นี้นะครับร้องอยู่ 50,000 ครับแม่ลูก
มันมีชุดใหญ่มันมีอยู่สามตัว
นี่คือลูกครับ
ชุดใหญ่3 ตัวชุดเล็ก2 ตัว
นี่ก็เป็น แม่นะครับก็ แม่ติดท้องไหมครับเนี่ย ไม่ติดครับ แม่ยังไม่ได้ทับนะครับลูกยังน้อยเนาะ ครับ
แม่ลูกมีเด้อ
50,000นะครับราคาร้องต่อรองได้ครับแม่สูงอยู่
ยังไม่ให้
130บวกนิดๆครับประมาณ135ก็ถือว่า สูงอยู่ครับ
แม่ลูกตัวผู้ทั้งนั้นลูกมาแล้วอันนั้นลูกแม่นั้นอันนี้ลูก
อันนี้ราคา คู่นี้ร้องอยู่ที่ราคาขายนะครับไม่ใช่ราคาร้อง ขายไปแล้วครับ 45,000 ครับคู่แม่ลูก 45,000 ครับราคาขายไปแล้วนะครับพ่นสีไปแล้ว
ดูด้วยทุกตัว
ก็ ลูกเป็น
แข้งเจ็บขาสะเดาดีดดู
หมื่นกว่าแล้วเขาให้15,500แล้วลูกมัน
ลูกเพศผู้นะครับเนาะ
แก่หรืออ่อน
นี่ลูกเพศผู้ครับ
อันนี้ของพี่น้องเด้อเนี่ย
แล้วก็แม่สูง130ครับ ประมาณ130บวกต้นๆนะครับ
ให้อะไรเจ๊กันมัด
เอ๊ะ
45,000ครับคู่นี้ราคาขาย
เอาไหมครับขวดโค้
ครับมาดู แม่ลูกนี้ครับ3แม่ ครับ3แม่นู้นนะครับ1ตัวครับ2ตัว3ตัว นะครับ3ตัวแสนนะครับราคาร้อง นะครับแม่นู้นถือว่าสูงครับ สูงกับ130กับ140ครับแม่นี้ นี่ครับ3ตัวนะครับราคา100,000ครับ ก็แต่ละแม่ก็สูงประมาณนี้ครับ130บวกนิดๆครับ นี่ก็เป็นลูกครับลูกน้อย นะครับ ก็ ขายคู่ก็ขายครับแยกขายก็แยกนะครับ3ตัวแสนก็ตกอยู่ประมาณตัวละ30,000นิดๆครับ 33,000นะครับ แต่แม่นี้ถือว่าสูงร้อยใหญ่ครับ แม่นี้ถือว่า ร้อยครับ แข้งขาดีครับ โค้งใหญ่สะโพกใหญ่ครับ ก็ เหมาะการซื้อไปเลี้ยงต่อเลยครับ
ตัวแสน
ครับก็มาดูควายแม่ลูกคู่นี้ครับ ราคาร้องอยู่ที่ถ้าซื้อแม่ลูกคู่นี้นะครับ40,000กว่าครับ
ถามมากไม่ได้
40,000ไปปลายครับแม่ลูกนะฮะ แต่แยกลูกขายไปครับลูกตัวนี้นะครับ
โอ้มาต่อดีควายน่าเลี้ยง
นี่ครับลูกตัวนี้เพศผู้นะครับร้อง ราคาขายนะครับ ราคาร้องอยู่ 13,500 ครับราคาขายตกลงขายแล้วนะครับอยู่ที่ 13,000 ครับตัวนี้นะครับลูก ถ้าซื้อแม่ลูกนะครับอยู่ที่ 40,000 กว่านะฮะ
ตัวนี้25,000ไม่พอเขาซื้อ 30,000แม่เนี่ย
นี่ครับเจ้าของ เขาจะซื้อไปเลี้ยงต่อนะครับ
งามขนาดนี้ตัวนั้น25,000เราซื้อดีเลยนะ
13,000 ครับ นี่ครับ 13,000 บาท ราคาลูกนะครับแยกขาย นะครับตกลงขายไปแล้วครับเดี๋ยวก็ เจาะดังครับ ร้อยกลับบ้าน นะครับ แยกแม่นี้นะครับแม่นี้ก็ถ้าแยกก็อยู่ประมาณ 30,000 แล้วครับ นี่ครับตลาดวันนี้ก็ถือว่าคนเยอะนะครับก็ มาทำการ ซื้อขายควายนะครับส่วนใหญ่จะเป็นควายตัวเมียแม่ลูกนะครับหรือว่าแยกลูกแยกแม่ครับขายดี ก็พ่อค้าบางท่านก็เปลี่ยนมาขายควายแม่ลูกแล้วฮะ เพราะว่าช่วงนี้จีนปิดตลาดอยู่ก็ควายตัวผู้จะขายยากนิดนึง แต่ควายตัวเมียก็ต่อรองกันซื้อกันสนุกครับ เดี๋ยวพาชม ควายแม่กันต่อนะครับบรรยากาศรอบๆประมาณนี้เลยครับ ถ้าเป็นควายโครงแม่แบบนี้นะครับที่ พ่อค้าร้องกันก็ถ้าหุ่นแบบนี้ครับ 33,000 ครับ 32,000 33,000 ได้ครับ ราคาร้องราคาขายครับ นี่ก็ ถ้าหุ่นไซส์นี้นะครับจะตกอยู่28 ถึง 30นะครับ ควายแม่เดียวนะครับควายแยก นะครับควายอย่างนี้ก็แม่แยกแม่อย่างเดียวก็27ครับประมาณนะฮะ เท่าที่สอบถามมาหลายๆเจ้านะครับควายไซส์นี้นะครับแม่เดียว 20,000 กว่าครับ นี่น่าจะเป็น นี่ควายขุนแล้วครับ นี่ครับควาย แม่นะครับแยกขาย4ตัวครับ ก็ความสูงอยู่130บวกนิดๆครับ4แม่ครับก็ แยกลูกขายไปเรียบร้อยครับ นี่ก็มีคนจองแล้วนะครับพ่นสีไปแล้ว น่าจะอยู่ประมาณ30นะครับควายแยกแม่หุ่นแบบนี้ติดเนื้อครับ ถือว่า เอาไปเลี้ยงขุนก็ไม่นานนะครับ เพราะว่าติดเนื้ออยู่แล้วนะ นี่ครับก็ บั้นท้ายดีครับสะโพกใหญ่ ควายติดเนื้อครับ อายุก็ไปเป็นแม่ได้อยู่ครับ ยังไม่แก่เกินนะครับอายุแบบนี้ เป็นแม่พันธุ์ก็ได้ครับไปเข้าขุน ส่งเขียงก็ได้ครับแต่ถ้า เข้าขุนส่งเขียงนะครับรุ่นนี้ไปได้เลยครับ ติดเนื้อนิดๆนะครับควายตัวเมียก็ขายได้แล้วครับ ครับก็มาดูควายแม่ลูกคู่นี้นะครับสองแม่สองลูกนะครับ ราคาร้องอยู่ที่ 50,000 นะครับ นี่ครับก็แม่สูงประมาณ130บวกครับ35นะครับได้อยู่ ควายแม่ลูกถือว่าขายดีครับ นะครับลูกก็เป็นเพศเมียนะครับ ก็ลักษณะดีครับผิวดีครับลูก แต่แม่ตัวนี้ก็จะ ติดผอมไปนิดนะครับ แต่ถ้าราคาแยกแม่ก็ ไม่หลุด 30,000 อยู่แล้วครับแม่เพราะแม่โค้งใหญ่ครับ ถ้าไปเลี้ยงขุนก็เรียกควายโค้งนะครับแบบนี้ ถือว่าผิวพรรณ ก็ใช้ได้ครับ เลี้ยงขุนแบบนี้นะครับขึ้นดี บางท่านก็แยกขายนะครับ แยกขายแม่ต่างหากลูกต่างหากครับก็แล้วแต่คนชอบนะครับ นี่ครับก็ ต่อรองซื้อขายกัน ก็ฝากกดติดตามช่องฟาร์ม เกษตรด้วยนะครับสวัสดีครับ